สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปสุขาไฮเทคนะคะ ที่วัดหลวงพ่อโตนะคะ
มาน้องมาข้างนอกก่อน
เป็นห้องน้ำที่สะอาดมากค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ที่นี่ห้องน้ำสะอาดไม่เหมือนสุขาเลยนะคะ คือสะอาดมากๆ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ วัดบางพลีใหญ่ในหรือว่าวัดหลวงพ่อโต ที่สมุทรปราการนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สวยงาม สะอาด เข้าฝั่งนี้ อันนี้หน้าห้องน้ำนะคะ หน้าห้องน้ำค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะสะอาดแล้วก็สวยงามขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ในห้องน้ำหน้าห้องน้ำจะมีจุดพักผ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ วัดแรกวัดเดียวในประเทศไทยนะคะ ห้องน้ำสะอาดมากๆ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำในวัดนะคะ ไฮโซ ก็คือคนที่เข้ามาใช้บริการห้องน้ำก็คือต้องถอดรองเท้า จากข้างหน้าเข้ามานะคะ ต้องเดินเท้าเปล่าเข้ามาเข้าห้องน้ำสังเกตดูสะอาดมากค่ะ ดูจุดเนี้ยจะเป็นจุดนั่งพักนั่งเล่นนะคะ มีแอร์ด้วยนะคะ แอร์เย็นสบายร่มรื่น จะแยกเป็น ห้องน้ำชายหญิงนะคะ ถ้าดูแบบดีๆเหมือนห้องน้ำที่โรงแรมเลยนะคะ เพื่อนๆสวยมากสะอาด เนี่ยค่ะมีจุดนั่งเล่น พักผ่อนถ่ายรูปนะคะ โคมไฟสวยมาก สะอาดสะอ้านเนี่ยค่ะ เป็นจุดนั่งเล่นจุดพักผ่อนได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่แวะมาทำบุญแถวบางพลีสมุทรปราการนะคะแวะมาได้นะคะ วัดหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะคะเนี่ยค่ะมาเข้าสุขาไฮเทคเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ